โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนตอนเพลพี่น้องแต่เริ่มน้อยก็สิเฮ็ดกิน เฮ็ดกินตอนเพลนี่แหละพี่น้อง ดังไผ่ต้มน้ำแล้วก็สิลวกดอกกระเจียวแล้วก็มีปลาแห้งสิป่นปลาแห้งกินนั่นแหละพี่น้อง ป่นปลาแห้งหน่อยนึง ดอกกระเจียวก็บ่ได้เก็บบางไหนพี่น้องจนมันบานเบิด โอ้ดอกกระเจียวปลูกไว้ทางหลังเฮือนพุ่นแหละก็พอได้เก็บกิน ตัวเองแหละพี่น้องเพราะว่าปีนี้มันบ่หลายปานใด เพราะว่าชาเล็มน้อยกับอันแบ่งขายแน่นะหัวพันธุ์มันก็เลยแบบขายให้เขาเจ้าอยู่ทางบ้านเขาเห็นชาเล็มน้อยกินเห็นแม่ชาเล็มน้อยเอามาปลูกเขาก็อยากได้ก็เลยขายให้เขาเจ้า ขายกันโลละแสน แสนสิบพันปีนี้ก็โลละแสนสามพัน เป็นเงินบาทก็ประมาณ เท่าไหร่ กับร้อยบาทนั่นแหละพี่น้อง เป็นเงินบาทละสองร้อยพุ่นเลยพี่น้องสองร้อยบาทพุ่นแหละพี่น้องเงินบาทก็แสนเศร้า สองร้อยบาทโลหนึ่งพี่น้องเลย แสลมก็ซื้อมาแต่ฝั่งไทยตั้งแต่ มันแสลมมาได้ดินใหม่ๆซื้อดินใหม่ๆก็เลยซื้อมาปลูกวะไว้ตั้งแต่ตอนนั้นพุ่นแหละก็เลยกินมาเท่าชั่วมือนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ดอกกระเจียว มันบานเบิดพี่น้องเอ้ย มือนั่นกระดองพามีเพิ่นเก็บเอาไม่ได้ดอกบานนะนี่อะมือมันจุ่มเพิ่นบ่เอาเอาเอานะแม่บ่เอาเพิ่นว่า คันมือเพิ่นเอานะจนบานแล้วเพิ่นเอาก็ได้ ดอกบานก็เฮาก็ เด็ดเอาดอกมันนี่เลยลวกกินพี่น้องเอ้ย ตัวทางนี้มันมันคันมันอ่อนก็ กินได้ รีบไป กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเพิ่นเอิ้นพี่น้อง อยู่ลาว อยู่ลาวเพิ่นก็เริ่มปลูกหลายได้เห็นเพิ่นขายตลาดกา ไม่ใช่ดอกแบบนี้เลยพี่น้อง ก็ซื้อมาแต่ฝั่งไทยแล้วเพิ่นเอามาปลูกเพิ่นเห็นฝั่งไทยปลูกขายเพิ่นก็ปลูก ผู้ใดแบบดินว่างหลายๆอะไรเพิ่นเลยพี่น้องเพราะว่า เอาปลูกดอกกระเจียวนี่ต้องได้ปะหัวมันไว้ ต้องได้เสียเวลาบ่ได้ปลูกหยังเลยพี่น้องคันปลูกดอกกระเจียวคือต้องปะดินตัวนั้นเลย เลยว่า ปลูกบ่ได้หลายปานใดดินก็มันก็บ่ได้กว้างปานใดพี่น้องเอ้ยคันเบิ่งทางเทก็ มีแต่ไว้ปลูกผักปลูกหญ้ากินผักที่แบบเราสามารถปลูกกันหมุนเวียนได้ค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวปลูกไว้กินซื่อๆ คันปลูกแต่อ้อมหัวนี่ก็หลายเติมเลยคันได้ปลูกใส่บ่ได้ปลูกใส่พี่น้องเอ้ย ไปเก็บผักอันล่างดอกกระเจียวก่อนผักบุ้งนี่ที่ลวกใส่กัน ผักบุ้งก็เก็บมาพี่น้อง เก็บมาลวกใส่กัน กระเจียวสิปิดเอาแต่ดอกมันเถอะพี่น้องเพราะว่ามันแก่ ปิดเอาแต่ดอกมัน แต่มันอ่อนก็เอาเบิด เอาเบิดแล้วก็หักครึ่ง จังบ่ขวางหม้อ จะปวดออกยาวหมู ยาวแต่เท่ แก่แล้ว ดอกกระเจียวนี่มันล่างบ่ยากพี่น้องเลย แต่เขามัน ล่างน้ำเดียวมันหัวมัน มันบไดดุดขี้ดินขึ้นมาคือดอกกระเจียวบ้านเฮาในโคกนะพี่น้อง อันนี้ก็ดุดขี้ดินขึ้นมาคือกันแต่ความหมายมันมีแนวหุ่มมันเมียงคักๆอะไร จนว่าวิทหน้าดิน วิทหน้าดินขึ้นมาแล้วจัง จังเปิดออกให้ขี้ดิน วิทหน้าดินแล้วมันจังเปิดออกเป็นดอกออกจูมออก กกเพิ่นก็ห่อหุ้มไว้อ้อมห่อไว้อยู่มันก็เลยบ่ บ่มีขี้ดินก็ ได้หลายเติบอยู่ ล่างออกพี่น้อง ล่างโยกโยกน้อยหนึ่งก็ออกเลยไปล่างอยู่พี่ก่อน ล่างดอกกระเจียวก็แล้วเลยพี่น้อง ลวกดอกกระเจียวกับลวกผักบุ้งก่อนพี่น้องก่อน ลวกผักบุ้งก่อน นี่ลงจมน้ำก่อน ว่ามันผดก่อน ตอนแรกก็สิจีปลาแห้งนั่นแหละพี่น้อง เบิ่งลวกปลาแห้งออก ปลาแห้งกันน้อยเดียวหนึ่งดอกกินเบิดแล้ว จีป้อนในเที่ยวเบิดแล้ว ปลาแห้งก็มีแต่ปลาแห้งปลาขนม ลวกผักบุ้งกับซุกเลยเสียดอกกระเจียวลงลวกกับพี่น้อง ว่าสิลวกกันคันลวกใส่พร้อมกันผัดดอกกระเจียวสิสุกช้ากว่าเอาผักบุ้งลงก่อนลวกผักบุ้งก่อน กับน้ำดอกกระเจียวมันก็อยากเป็นสีอิดอิดคือดอกกระเจียวอะไรพี่น้องก็เลยว่าเอาผักบุ้งลงก่อนลวกผักบุ้งแล้ว ลวกดอกกระเจียวกัน ในหม้อพดพี่น้องเลย หม้อพดแล้วก็สิปิ้งปลาแห้ง ปิ้งล้างเถอะกับปิ้ง ปิ้งกินกับแจว กับแจ่วหมักพริก แจ่วมีแล้วตำไว้แล้ว นี่ปลาแห้งปลาข้อน้อยพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านพุ่นเลย เฮ็ดแห้งปลาข้อน้อยแม่ชะเลมน้อยเฮ็ด มีแห้งปลารสกับปลาข้อน้อยแต่ว่าปลารสนะกินเบิดแล้ว อันนี้แห้งปลารสพี่น้อง ปลาข้อนเจน่าพี่น้องเอ้ย ชะเลมน้อยเมื่อนั้นบ่ทันซ้ำถึกช่วงฝนตก อันนี้นะแม่ชะเลมน้อยเฮ็ดไว้ก่อนก่อนชะเลมน้อยเมื่ออีกฝนบ่ทันตก ปลาข้อนเจน่าบ้าหลายๆ ค่ะตอนสุกคนละพี่น้อง ต้มดอกกระเจียวก็สุกแล้วพี่น้อง ไอ้เที่ยวน่ะเพิ่นนอนพี่น้องเพิ่นก็เลย บ่ได้ยินเสียงเพิ่น ให้แล้วเทื่อหนึ่ง ตื่นมาบ่เห็นแม่แล้วก็ให้ แม่เอิ้นบอกว่าแม่เฮ็ดกินอยู่ แล้วเลยได้พี่น้องลวกผักบุ้งนี่ ปิ้งปลาแห้งกันละ ปิ้งปลาแห้งกับพี่น้องปิ้งใส่ มาหีบหนีบเอา เล็กปิ้งกับบไดชื่อ หนีบเอา มันเก่าแล้วก็เลยทิมมันเป็นเมี่ยงหลายมัน ก็เลยว่าบ่ได้ซื้อมา ปิ้งไป หาพันเอาใหม่เลยเลยเห็ดเอา ปิ้งปลาแห้งกินกับลวกผัก มันอยากป่นกับป่นพี่น้องเลย ไอ้เที่ยวมันก็กินปิ้งปลาแห้งนี่แหละป้อนเพิ่น บีเอาว่างมันบ่มีก้างเลยกะ ป้อนเพิ่นก็กิน ทางพื้นท้องมันบ่มีก้างเลยกินไอ้เที่ยวก็เลย ตัวนั้นไปใส่น้อยโพ กระเทือนใส่เบิดจ้ะ ข้านแกะไม้นั่น แนวมัดกะกกดอกกระเจียว <laughs> แนวมัดกะใบดอกกระเจียว ไปพี่น้องบัดนี้ ไปปิ้งก่อนบัดนี้ ปิ้งปลาแห้งกับพี่น้องบัดนี้คือสองปิ้ง สองปิ้งเลย ปิ้งแล้วก็ป่นป่นแบบพงๆแห้งๆก็ได้พี่น้องแล้วก็ ป่นแบบอัน ใส่น้ำก็ได้ก็แซ่บคือกันพี่น้องใส่น้ำปลาเด็ก ใส่น้ำปลาเด็กเขาต้มต้มน้ำปลาเด็กแบบจางๆนี่แล้วก็มากอยใส่ ตามมุนๆแล้วก็สีเป็นน้ำน้อยนึง คือเขาแจ่วจิโร่แบบแจ่วใส่น้ำนะพี่น้อง คันมันน้อยแจ่วใส่น้ำ <laughs> หรือว่าไผมักจ้ำแบบเป็นน้ำก็ใส่น้ำ โคยพริกนะพี่น้องเลย ยานมันใหม่มันแหมกับแหมโพดแหมหลายก็กรอบโพดพี่น้องเลย กรอบโพดบัดไปกินกับบ่อยากแซ่บปานใดค่ะมันกรอบหลาย ไปบี้มันก็คุหึ่นๆลงเลย <laughs> มันกรอบพี่น้องเลย เอาแบบแหมๆพอดีกิน แหมๆพอดีกินจักหน้อยนี่กำลังได้ที่นี่ หอมแล้วเด่น นี่แหมแล้วเด่นพี่น้องนี่ เรื่องไอ้หอยแล้ว เรื่องไอ้หอยแล้วก็ได้ที่แล้วก็กินแล้วมัน กินกับแจ่วหมกพริก จ้ำแจ่วปลาเด็กแล้วพี่น้องบ้านเฮานี่ กำลังเหลือง นั่งตัวปิ้งตัวปิ้งสันนี่สุกแล้ว แกะใส่ถ้วยก่อนพี่น้องปิ้งปิ้งปลากระสุกเลย ปลาตัวโตนี่โตขนาด ห้างมันอยู่แถวป่านี่เลยมันออกมานี่ ตากนั่นตากนี่ไว้ในบนได้ยั่งเลย เจียวหมกเพชรก็อยู่ในเฮือนพี่น้องเลย ก็เลยว่าสิแกะอันปิ้งปลาซะก่อนบัดนี้ ปุ๊ไม่โตก็ได้ แกะปิ้งปลาก่อนพี่น้องป้าแม่โตก็สั่งมาโตมแท้นี่ ออกมาแต่ในป่าเลยได้นี่ ห้างมันอยู่ไกล มีเจียวหมกพริกถ้วยนั่น มีต้มดอกกระเจียวลวกผักบุ้ง ปลาเห็นเลยอาหารมื้อนี้ อาหารแบบบ้านอาหารแถวเฮือนพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ออกไปนอกซื้อของอยู่ของกินกะ เพิ่นเฮ็ดขายก็มีแต่แนวเก่าๆอะไรพี่น้องตาม ห้านเพิ่นได้เฮ็ดของกินสุกขายกับมื้อนี้ก็เลยว่า คันเฮาบ่ไปซื้อมาเฮ็ดเองกะ มันกะเพิ่นเฮ็ดขายก็มีแต่ประเภทแนวเก่าพี่น้องเอ้ย จากเพิ่นเฮ็ด ทางเทื่อมัน ก็บ่ถึกบ่แซ่บปานใดก็มีแหละพี่น้อง <laughs> ก็กินไปล้างมือก็บ่ได้เฮ็ดกินนะพี่น้อง มื้อนี้มันเฮ็ดเอง บางมื้อก็ไปซื้อชิ้นหมูมาเฮ็ดกินกระดูกหมูมาห่อมาแกงกินไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อปูซื้อปลามาป่นมาแจ่วกินเอาหั่นแหละพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ไปกินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้อาเที่ยวเพิ่นก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วถ่ากินข้าวนางถ่าอยู่ตู้พู เพิ่นบ่ได้นุ่งส่งก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเอาเพิ่น <laughs> หาก็ตื่นนอน นุ่งแต่เสื้อ ไปพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหาร บ้านๆเฮาปิ้งปลาแห้งหอมๆเฮ็ดเองมาแต่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง แม่สะเล็บน้อยได้เป็นผู้เฮ็ดบ่แม่นสะเล็บน้อยเฮ็ด <laughs> ไปพี่น้องไปกินนำกันบัดนี้ โดยพี่น้องแจ่มักพริกก็ได้แล้วออกมาแล้วพี่น้องมีแต่สิไปกินข้าวก็เด้อพี่น้อง <laughs> ให้เที่ยวอยากกินข้าวให้เลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ชาเล็บน้อยก็สิขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมาอย่าพาก่อนลูกอดเอาจักหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี